พ่อแม่บ้านไหนที่คิดว่าการให้ลูกอยู่แต่บ้านจะไม่เจอ พี เอ็ม สองจุดห้า บอกเลยว่าไม่จริงค่ะด้วยความที่ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะเขามีขนาดที่เล็กมากๆ ไม่ว่าเราจะอยู่ในบ้านปิดประตูปิดหน้าต่างก็แล้ว ยังไงเขาก็ยังสามารถแทรกตัวเข้ามาได้อยู่เสมอ และด้วยความที่เด็กอะค่ะเขาหายใจถี่มากกว่าผู้ใหญ่ เขาก็จะสูดเอา พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปในปอดได้อย่างเยอะเลย และความกังวลของคนเป็นแม่นะคะ ทั้งติดเครื่องฟอกอากาศกันแล้วทำความสะอาดบ้านกันแล้ว สังเกตดูผลลัพธ์ลูกก็ยังไอยังจามเป็นหวัดคัดจมูกกันตลอด จนแม่ได้มาเจอตัวนี้เลยค่ะ broccolize เป็นวิตามินที่ไม่ใช่วิตามินธรรมดา เพราะเขาดูแลเรื่องปอดโดยเฉพาะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเสริมเกราะป้องกันให้กับปอดอย่างดีเลยเขายังมีซัลโฟราเฟนจากบรอกโคลีนะคะ ซึ่งงานวิจัยอะพบว่าเจ้าตัวนี้ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ในการล้างสารพิษในปอดได้ รวมไปถึงยังมีเฮสเพอริดินจากผลไม้ตระกูลส้ม ช่วยบำรุงหลอดเลือดฝอยในปอด และลดการอักเสบเรื้อรัง เขายังมีวิตามิน อี วิตามิน ดี และวิตามิน บี หก ช่วยฟื้นฟูเซลล์ปอดที่โดนทำร้ายจาก พี เอ็ม สองจุดห้า หลังจากที่แม่ให้ลูกได้ลองตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าการไอการจามเป็นหวัดคัดจมูกคือลดลง เพราะพ่อแม่แม่บ้านไหนที่กำลังหาตัวช่วยดีๆในการบำรุงปอดลูก ตักแนะนำบรอกโคไลซ์เลยค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอทไซน์ บล็อกโคไลท์
ควรกินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค